ชะลอกันก่อนนะคะส่วนข่าวสารเรื่องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศค่ะช่วงนี้เรามีการรับสมัครคนงานเพื่อไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะในโครงการผู้ฝึกปฏิบัติงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นโดยผ่านองค์กร ไอ เอ็ม Japan ค่ะรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านเว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะคุณสมบัตินะคะต้องเป็นเพศชายค่ะอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปี มีวุฒิม หก ปวช ปวส หรือปริญญาตรีไม่จำกัดสาขาวิชาค่ะส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรขึ้นไปมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะสายตาไม่เอียงนะคะแล้วก็สายตาไม่บอดสีนะคะไม่มีรอยสักบนร่างกายค่ะพ้นภาระราชการทหารเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไม่เคยไปฝึกปฏิบัติงานเทคนิคคนไทยไปทำงานประเทศญี่ปุ่นด้วยวีซ่าผู้ฝึกปฏิบัติงานนะคะแล้วก็ไม่มีความประพฤติเสียหายไม่มีประวัติอาชญากรรมค่ะส่วนขั้นตอนในการสมัครนะคะคนงานสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะถือเอกสารมาสมัครที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางก็ได้ค่ะอยู่ที่ชั้นหนึ่งสารกลางจังหวัดลำปางนั่นเองนะคะใครที่สนใจก็สมัครสามารถสมัครได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโครงการนี้นะคะนอกจากคนงานจะได้ในส่วนของเงินเดือนที่จะไปทำงานแล้วนะคะคนงานไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเรียนภาษาเลยนะคะทางกรมการจัดหางานจะเป็นผู้ดำเนินการฝึกอบรมภาษาและวัฒนธรรมให้นะคะสามเดือนในไทยหนึ่งเดือนที่ญี่ปุ่นค่ะรวมเป็นสี่เดือนนะคะก่อนที่จะไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะโดยสัญญาจ้างงานนะคะจะเป็นสัญญาสามปีค่ะเงินเดือนนะคะเดือนแรกจะเป็นค่าตอบแทน สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะตั้งแต่เดือนที่สองถึงเดือนที่สามสิบหกนะคะจะได้ค่าตอบแทน สี่หมื่นสองพัน บาทค่ะแล้วก็คนงานนะคะหลังจากกลับมาจากการฝึกงานเรียบร้อยแล้วนะคะคนงานจะได้ในส่วนของค่าตอบแทนนะคะเป็นคล้ายๆทุนการประกอบอาชีพอีกนะคะคนละไม่เกิน สองแสน บาทนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้งานทำกับบริษัทญี่ปุ่นในประเทศไทยหรือจะเป็นทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นต่อก็ได้นะคะนี้เป็นโครงการดีๆของกรมการจัดหางานที่เอามาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะคะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์อย่าหลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้างว่าสามารถจัดส่งไปทำงานในต่างประเทศได้นะคะถ้าต้องการที่จะไปทำงานในต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ถึง ห้าสอง นะคะ สามารถติดต่อได้ในช่วงวันเวลาราชการได้เลยนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของ งานในประเทศกันนะคะ พักฟังเพลงกันสักครู่ค่ะ การบ่ายเมาส์เล่าข่าวจัดหางานกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางนะคะ ในช่วงของงานในประเทศค่ะวันนี้เรามีการรับสมัครงานหลายตำแหน่งเลยค่ะจากบริษัทสหกรณ์อิควิปเมนต์จำกัดนะคะพนักงานลากสายพานค่ะพนักงานทำความสะอาดสายพานพนักงานขับรถเทรลเลอร์พนักงานขับรถหนึ่งร้อยตันนะคะแล้วก็อีกหลายตำแหน่งที่เป็นพนักงานขับรถเลยนะคะใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปเขียนใบสมัครได้ที่บริเวณอาคารของบริษัทสหกรณ์อิควิปเมนต์นะคะในพื้นที่ของอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะเตรียมเอกสารการสมัครงานเข้าไปนะคะส-สามารถสมัครงานได้ที่บริษัทสหกรณ์อิควิปเมนต์จำกัด ที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางได้เลยนะคะ อีกบริษัทหนึ่งค่ะบริษัททรัพย์รุ่งเรืองทรานสปอร์ตนะคะรับสมัครเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยวิชาชีพค่ะจบจปวิชาชีพมานะคะอัตราเงินเดือน หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะแล้วก็จะพิจารณาตามประสบการณ์ด้วยนะคะลักษณะงานเป็นงานด้านความปลอดภัยค่ะการสอบสวนอุบัติเหตุเหตุ ผิดปกติในโรงงานต่างๆนะคะ ต้องมีคุณสมบัติมีใบรับรองจปวิชาชีพขึ้นทะเบียนจปกับกระทรวงแรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะมีทักษะการสื่อสารที่ดีค่ะมีทักษะด้านคอมพิวเตอร์มีความใจเย็นนะคะอายุ ยี่สิบสาม ปีขึ้นไปนะคะยินดีรับนักศึกษาที่จบใหม่ด้วยนะคะใครที่สนใจก็สามารถสมัครไปได้ที่บริษัททรัพย์รุ่งเรืองทรานสปอร์ตนะคะ หรือจะติดต่อที่ฝ่ายบุคคลก็ได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หก ค่ะทวนหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หก กับบริษัททรัพย์รุ่งเรืองทรานสปอร์ตจำกัดค่ะ อีกบริษัทหนึ่งนะคะเป็นบริษัท ดี วาย บี วาย ดี ลำปางค่ะรับสมัครหัวหน้าช่างซ่อมรถยนต์หนึ่งอัตรานะคะเป็นเพศชายอายุ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า ปีค่ะมีวุฒิปวสขึ้นไปนะคะสาขาช่างยนต์มีประสบการณ์ด้านการซ่อมรถยนต์อย่างน้อยหนึ่งปีนะคะแล้วก็ อีกตำแหน่งหนึ่งค่ะเป็นที่ปรึกษาด้านการขายแล้วก็พนักงานเสนอขายนะคะหนึ่งอัตราไม่จำกัดเพศค่ะอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีมีวุฒิปวชขึ้นไปนะคะมีใบขับขี่รถยนต์แล้วก็ รักงานขายนะคะสามารถสมัครได้ที่บริษัท บี วาย ดี ลำปางนะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ ห้า สี่ สอง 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 เก้า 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 ค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ ศูนย์ ห้า สี่ สอง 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 เก้า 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 กับบริษัท บี วาย ดี ลำปางค่ะ อีกบริษัทหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ต้องการหางานนะคะบริษัทสยามสมายประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะรับสมัคร Sales and Marketing นะคะคุณสมบัติมีวุฒิปวสขึ้นไปอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไม่จำกัดเพศค่ะยินดีรับนักศึกษาจบใหม่นะคะขอแค่มีบุคลิกภาพที่ดีมีทักษะการสื่อสารแล้วก็มีใจรักงานบริการรักงานขายนะคะก็สามารถที่จะติดต่อ สมัครได้ที่คุณวิทย์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม แปด ค่ะทวนเบอร์อีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม แปด กับบริษัทสยามสมายประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ อีกบริษัทหนึ่งค่ะบริษัท Exus System จำกัดนะคะอยู่ถนนพหลโยธินตำบลสวนดอกอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางรับสมัครช่างไฟฟ้าและก็ตัวแทนฝ่ายขายนะคะ สำหรับช่างไฟฟ้าจะต้องสามารถที่จะดูแลอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆได้นะคะ ถ้ามีวุฒิการศึกษาที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ด้านการทำงานช่างไฟฟ้าจะพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะคะสามารถ เข้าไปสมัครได้ที่บริษัทเลยนะคะหรือจะโทรสอบถาม ก่อนก็ได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง สาม ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ ห้า สี่ สอง สาม ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ติดต่อคุณนันทพรกับบริษัท Exus System จำกัดค่ะ บริษัทอาหารสากลสาขาโรงงานจังหวัดลำปางนะคะรับสมัครพนักงานควบคุมหม้อฆ่าเชื้อ รายวันระดับสองนะคะ มีวุฒิการศึกษาม สามขึ้นไปนะคะอายุสิบแปดปีขึ้นไปจะเป็นเพศชายหรือหญิงก็ได้นะคะสามารถ เข้าไปสมัครได้ที่บริษัทอาหารสากลสาขาโรงงานจังหวัดลำปางได้นะคะหรือจะติดต่อที่แผนกบุคคลกันก่อนก็ได้ค่ะที่ ศูนย์ ห้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ นะคะ ศูนย์ ห้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ค่ะกับบริษัทอาหารสากลสาขาโรงงานจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ และก็เรายังมีตำแหน่งงานอื่นๆที่น่าสนใจนะคะก็ฝากทุกท่านติดตามทางเพจ Facebook ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางกันด้วยนะคะเรามีตำแหน่งงานต่างๆนะคะฝากทุกท่านไว้ที่หน้าเพจ Facebook นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการอยากไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ค่ะว่าสามารถที่จะติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะมี หลายท่านถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศนะคะทั้งในพื้นที่จังหวัดลำปางแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะก็ ก่อนที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะก็ให้ตรวจสอบบริษัทนะคะว่าเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ขออนุญาตกับกรมการจัดหางานแล้วหรือยังนะคะแล้วตำแหน่งที่เขารับสมัครมีอยู่หรือไม่นะคะอันนี้ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะให้ตรวจสอบกันก่อนได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็สำหรับนายจ้างสถานประกอบการค่ะที่ต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะให้ติดต่อแล้วก็ปรึกษาได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางนะคะไม่อยากให้ทุกท่านจ้างแรงงานต่างด้าวแบบผิดกฎหมายนะคะเพราะว่าตัวท่านเองก็จะมีความผิดด้วยนะคะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับนายจ้างสถานประกอบการนะคะที่อยากจะฝากประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับงานนะคะการรับสมัครงานหรือต้องการที่จะคัดรายชื่อคัดลูกจ้างนะคะจากประวัติที่ลูกจ้างนำมาฝากไว้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางก็สามารถเข้าไปติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดได้นะคะหรือโทรสอบถามกันก่อนก็ได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า นะคะแล้วก็ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ถึง ห้าสอง ในวันและเวลาราชการเลยค่ะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะงาน ไอ เอ็ม Japan นะคะคนที่ต้องการที่อยากไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็สามารถที่จะสมัครได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะสมัครผ่านเว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะคะหรือจะเตรียมเอกสารเข้าไปแล้วสมัครที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะหรือใครที่เอ๊ะยังสงสัยอยู่ว่าเอกสารที่เตรียมไปเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะโทรสอบถามกันได้นะคะที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง นะคะแล้วฝากทุกท่านด้วยนะคะถ้าอยากไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมายต้องการที่จะมีงานทำนะคะหรือต้องการที่จ้างแรงงานต่างด้าวอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางนะคะฝากรายการบ่ายเมาส์เล่าข่าวจัดหางานด้วยนะคะเจอกันทุกวันจันทร์ค่ะเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะโดยประมาณเลยนะคะก็จะเจอกับน้องๆจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางมาประชาสัมพันธ์ข่าวสารดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะแล้วก็ติดตามแล้วก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ